สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผม Router และตอนนี้เราอยู่กันใน Terraria กันนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Terraria Master Mode โดยการตัวละครแล้วก็คลาสสิกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่น medium หรือ hardcore แน่นอน เพราะว่ามันเล่นโคตรยาก medium บุกของตกอีก hardcore เล่นทีเดียวตายกูไม่รอดเนี่ย อุตส่าห์ตอนนั้นกูเล่น expert กูยังตายแบบ100 รอบได้ เอาละครับ ชื่อเราก็จะชื่อ เอา สภาพประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ LOL เฮลอะไรวะเนี่ย ช่างเถอะครับ แล้วก็เลือก skin เป็นอันแรกเลยนะ เพราะว่ามันสบายดีไม่ใช่อะไรหรอก สีผิวเอาสีไหนดีครับ คนธรรมดาเดี๋ยวละ ขาวซีดไม่ดี ดวงตาสีเขียวก็แล้วกัน มันอาจจะปุ่มเล็กหน่อยก็ขออภัยนะครับนะ ก็ผมคล่องแบบนี้ไง และอีกอย่างนะ ถ้าผมถ่ายคลิปแบบนี้พอเวลาผมซูมเข้าไป มันก็ชัดด้วย นั่นแหละ มันสบายตรงนั้น ทรงผมเหรอ มาโล้นเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่โชว์ทรงผมอยู่แล้ว เอาทรงผมแบบไกด์นี่ก็ดีนะ แล้วแต่งตัวเหมือนไกด์ไหม ผมจำไม่ได้แล้วไกด์มันแต่งตัวยังไง เอาทรงผมนี้แหละขี้เกียจตั้ง เอาสีไหน เขียว แดง แดงก็เท่เว้ย เอาสีแดงเนี่ยแหละ เสื้อเหรอ ดำ โอ้โห มันโคตรมืดเลย เอาขาวด้วยแหละ มันพอจะมองเห็นอยู่ ขาวทุกสีเลยครับ กางเกงเทา โอเค รองเท้าสีเขียว เอาสีขาวด้วยแหละ ไม่เอาละสีเขียว ชื่อ LL ใช่ไหม ตั้งมาเลย ตั้ง แล้วก็เซฟ ห้ามหายนะตัวละครเฮลนี่ เห็นไหมเวลาที่ผมเล่นไป ผมใช้เวลาเล่นตั้งนานนะ ตัวนี้เนี่ย ผมเพิ่งเล่นมาตั้งนานเลย 0.000 วิ โอ้โห ไม่ได้เล่นแม้แต่วิเดียว โลกเราก็ต้องเอาขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ เราก็ต้องเอาขนาดใหญ่แล้วครับ ซึ่งโหมดก็เอา Master Mode นะครับนะ มันก็จะเล่นยากหน่อย มันก็จะเล่นยากหน่อยนะ ชื่อโลกก็ yes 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 เอา yes I go มันใช่หรือเปล่าว่าตอนนั้นกูพิมพ์อะไรวะ no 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 I go นะ ใช่ครับ ชื่อโลกประมาณนี้ ซีดสุ่มสัก3รอบก็แล้วกัน เผื่อมันเจอของดี ผมก็ใช้สูตรสุ่ม3รอบแบบนี้แหละ ทุกครั้งที่เล่น เอาละครับ ในการสร้างโลกแบบในการสร้างโลกมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลานะครับนะ งั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตัดไปเลยครับ ดีดนิ้วไหมก๊อปคนอื่นบ้างไม่เป็นไรเนาะ ดีดนิ้ว เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ map เป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็เริ่มเข้าไปเลยครับ yes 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 I go นี่คือเลข seed นะ ดูเอา 79912437 โอเคเข้าไปเลย เสียงรบกวนก็อาจจะเยอะมากนะครับ การเล่น Master Mode เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับนะ เสียงรบกวนแม่งเยอะมากจริงๆด้วย แบบเยอะมากๆครับ เร็วๆหน่อยมันก็เก้านานเลยนะเนี่ย โอเคครับ เริ่มมานะครับ เราก็ต้องตัดไม้ครับ ปุ่มเห็นไหมปุ่มผมโคตรเล็กเลย เดี๋ยวขอปรับอะไรนิดหน่อยก็แล้วกัน ผมคล่องปุ่มแบบนี้ครับไม่ใช่อะไรหรอก นี่ไอ้นี่เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ มันจะได้คล่องหน่อย เห็นไหมไอ้นี่มันไม่มาตามแต่มันจะมีขีดเลื่อนตรงนี้ใช่ไหม อาจจะเป็นแบบนั้นนะผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน อันดับแรกตัดไม้ครับ ผมจะสร้างบ้านแถวๆนี้เลย จุดเกิดแม่งนี่แหละ สร้างบ้านตรงนั้นแหละ โอ้โห แม่งสลามตีโคตรแรงไอ้สัตว์ แม่งขี้โกง มันขี้โกง ติดติดติดอย่าอย่าติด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  สลามแม่งโหดจังวะ ขี้โกงชัดๆไอ้สัตว์ เอ้ยอย่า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  เอ้ยโหมด master เนี่ยมันยากที่หายเลย กูเดี๋ยวจะตายแล้วเนี่ย โอ้โห แค่ตอนเช้านะเนี่ย เมืองลำบากขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นตอนกลางคืนนะ ตอนกลางคืนน่ะ กูตายแบบรัวๆครับ รัวๆเลยรัวๆแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะแป๊บเดียวกูตายแป๊บเดียวกูตายประมาณเนี้ย โอเค ขอตัดไม้แบบสร้างบ้านก่อนก็แล้วกัน ช่วงแรกๆการสร้างบ้านเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญ โคตรแบบโคตรจริงๆอ่ะ ถ้าไม่งั้นมึงโดนผีแดกตาย เหมือนที่กูเล่น Minecraft 100 วันกูบอก ถ้าไม่มีเตียงนะมึงโดนผีแดกตายเนี่ย นี่ โอเคครับ คาบของระหว่างเดิน ปั๊บ crafting table อะไรเนี่ย workbench ไม่ใช่ crafting table แม่งตีเข้าโคตรแรง ติดติดติด เอ้ยเอ้ยโอ้โห แรงจัด นี้ครับนี้ ได้ workbench มาแล้วครับเป็น ดาบ แล้วกูจะเดินไปหามันทำหิ้วอะไรเมื่อกี้น่ะ เนี่ยเราได้ดาบที่ใช้ง่ายกว่าเดิม เบะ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  มาดิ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  <laughs> เป็นไงโดนตีฝ่ายเดียวเลยละสิ ดาบนี่มันใช้ง่ายจริงๆ แล้วก็ชุดเกราะเบื้องต้นนะครับ คนส่วนมากเขาก็คราฟกันนั่นแหละ ใครก็จะไม่คราฟ ทำให้ถึกขึ้นนิดหน่อย โอเคครับตัดไม้ต่อไป ต้องรีบสร้างบ้านในวันแรกเลยครับ ก่อนที่ผีมันจะมา จะไปเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะครับนะ ซึ่งจุดเริ่มของเราก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ ถูกออกตรงนี้ โล่ป้องกันสลามระดับ1 workbench อยู่ไหนกูจะ craft ประตูไอสัตว์ นี่ได้ประตูมา2บานแล้วอย่า นี่ อย่า เราต้องใจเย็นเล่นค่อยๆเล่นไปครับถ้าไม่งั้นเราไม่โหดขึ้นแน่ เห็นไหมผมเล่น50 ชั่วโมงละ50 ชั่วโมง อะไรนี่กูพูดไม่ชัดเลย50 ชั่วโมงนะเห็นไหมคลิปนั้นนะ กูฆ่าบอสเพนเทล่ายังไม่ได้เลยคนอื่น24 ชั่วโมง ฆ่ามูลหลอดแล้วกูยังไม่ไปถึงโกเลมเลยพังประตูไปซูมเข้านิดหน่อยเผื่อมันมองไม่เห็น เผื่อเราเนี่ยมองไม่เห็น ห้องกูแคบจังเลยวะเนี่ยโอเคครับ ขอธนูก็แล้วกันเพราะว่าผมใช้อาวุธอื่นไม่คล่อง โอเคฮะ บ้านเราอยู่แบบพอกินเป็นที่เรียบร้อยทีนี้เราก็จะไปหาเหมืองลงคือไบโอมทะเลทรายครับขุดกระบองเพชรมา เจ้าแมงอันเนี้ยอีกแล้วโอ้โน กูเกลียดมึงเอาดาบไปกินนะ อย่า เอา copper เลยแหละครับมันจะได้ตีรัวๆ ถ้าเป็นดาบไม้ตัวนี้มันเอาไว้ตีแบบวงกว้างครับผมชอบใช้ตีแบบวงกว้างมากกว่าเพราะว่าอะไรนั่นหรอ เพราะว่ามันจะตีได้ง่ายไงครับถ้าเป็นดาบแบบ copper อะไรประมาณนั้นมันใช้ยากโอเคเราจะเอากระบองเพชรไปทำชุดเกราะต่อไปครับคลิปแรกเราไม่มีอะไรมากหรอกเล่นเล่นไปแค่นั้นแหละ เจอนกครับนกอีแรง โอ้มึงบินมาทำเหี้ยวอะไรเนี่ย กูไม่มีธนูนะเฮ้ย ฟันอย่า โอ้โหปลาบินมึงก็มา ปลาตีน ปลาตีนเป็นยังไงวะ อุ้ยอย่า วิชา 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 ฟันเข้าทีละ7โอ้โหนี่แหละ master mode ผมมีอะไรจะบอกครับ ถ้าทุกคนเริ่มเล่นเนี่ยอย่าเพิ่งเล่น master mode เลยเพราะว่ามันเล่นโคตรยากเลยเนี่ยผมแนะนำครับคลาสสิกนี่แหละ ลองเล่นดูก่อนเพราะว่า master มันโคตรยากถ้าอยากเล่นให้มันยากๆแบบ ผมแนะนำเป็น expert ดีกว่าเพราะว่า master มันเล่นโคตรยาก monster ตีแรงขึ้นแถมถึกขึ้นด้วยไม่ใช่แค่ตีแรงอันนี้เริ่มอันตรายแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรีบกลับบ้านฮะไม่งั้นตายบ่อยแน่กูแน่ตรงนี้ ไอ้เหี้ย อีดี เอาสลามเป็นอะไรเมื่อกี้เอาเกมบั๊กซะแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> ดู ดูฮะดูสลามมันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> อะไรครับนี่ โยโย่ใช้ใยแมงมุมโอ้ว้าว สุดยอดไปเลยฮะนี่กูจะคราฟยังไงเนี่ย หรือว่าก็จะเล่นสายเมลีตีใกล้เนี่ยมึงก็เดินไปมาไปไปมามาแบบนี้แหละไอ้สัตว์เอ้ย เปียว เดินมาเดินมาเดี๋ยวกูก็ตีมึงให้ตายหรอก สายธนูดีไหมกูจะเล่นเป็นสายอะไรดีเนี่ย ผมคิดว่าเล่นเป็นสายธนูเนี่ยสบายละ ผมคิดว่า EP นี้คงทำอะไรไม่ได้ฮะแต่ครับชุดเกราะกระบองเพชรก่อนก็แล้วกัน แปลงร่าง เย่ ชุดเกราะกระบองเพชรความสามารถสะท้อนแล้วก็ดาบที่ใช้ เราไม่ได้ใช้ดาบนี่หวะ เราจะเป็นสายธนูใช่ไหม เพราะฉะนั้นดาบมึงเอาทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป เนี่ยชุดเกราะไม้ก็ เปลี่ยนชุดเกราะดิ ชุดเกราะไม้ก็ทิ้งไปทิ้งไปบางคนอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันโคตรเล็กเลยปุ่มไอ้เฮลเนี่ยกูมันโคตรเล็กเลย เนี่ยเราใช้ธนูทีแรกว่าจะใช้โยโย่นะแต่มันไม่มีโยโย่เนี่ยเอาที่ขุดกระบองเพชร เนี่ยที่ขุดกระบองเพชรเนี่ยโหด เท่าไหร่วะ อะไรเนี่ยแม่งเท่ากันนี่วะ กูก็คิดว่ามันโหดกว่า สรุปแม่งไม่ได้ต่างกันเลยครับที่ขุดกระบองเพชรมาทำหิ้วอะไรวะเนี่ย เสียงเกมมันดังหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ ผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยปรับให้มันเบาแล้ว นี่กูลืมคาบคอนเลยเนี่ยโอ้ว้าว ก็อย่างที่ผมบอกไปนะเสียงรบกวนแม่งโคตรเยอะ นี่คอนโอเค อาจจะได้ยินเสียงที่ผมกดด้วยนะครับนั่นแหละก็ผมกดโทรศัพท์นี่แหละ กดโทรศัพท์เนี่ยกูเล่นในโทรศัพท์มึงเข้าใจไหม จริงๆกูอยากทำให้มันดูเหมือนคอมมากที่สุดเหมือนตอนที่กูเล่น Minecraft นะ โคตรเหมือนคอมแบบเหมือน มากๆแบบนี้เรายังไม่เคยตายเลยเนาะยังไม่เคยตายเลย ใช่ไหม ตัดไปตอนที่เราตายเมื่อตอนนั้นเลยเพิ่งเริ่มมากูก็ตายแล้ว โอเคประมาณนี้บ้านกูน่าจะเสร็จนอนเหรออยากจับอยู่นะ อย่า ไอ้นี่เอาทิ้งฮะจะเป็นสายธนูครับ ไม่ใช่สายเรนนะที่ผมจะเล่นคือธนูอย่างเดียวเลยธนูทั้งเกม เล่นแต่ธนูไม่ใช่สายเรนยิงไกลอะไรประมาณนั้น ไม่ใช่สายที่แบบผมจะเล่นปืนเลยนะ ผมจะเล่นแค่ธนูอย่างเดียวเรียกเป็นสายแบบนี้เลยธนูโยโย่ แล้วก็ดาบ ธนูโยโย่ดาบปืน แล้วก็อะไรนะ เวทมนต์เนี่ยก็จะเป็น summon แล้วก็เวทมนต์มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ โอเคครับ ตอนนี้มันก็เป็นเวลาตอนแจ้งไปที่เรียบร้อย ตอนแจ้งเหี้ยวอะไรตอนเช้า ผมก็พูดไปงั้นแหละ แจ้ง มันแจ้งอะครับ โอ้ ตรงนี้มันมีเหมืองว่ะกูเล่นข้างไหนเหมืองมันอยู่ด้านขวาตลอดเลย เป็นสภาพแบบนี้ตลอดครับ เราไปสายธนูใช่ไหม เราก็ต้องคราฟลูกธนู อันนี้ โอ้ มีของเกลือนิดๆหน่อยๆ เก็บอันนี้มาครับ ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น เดี๋ยววิธีใช้แล้วก็กดแบบนี้ แค่นี้ แล้วก็ใส่ได้แล้ว บางคนอาจจะทำแบบนี้นะครับ เวลาจะใส่ของนะผมก็งงกับเขานะ เวลาจะใส่ของ ปึ๊บเลื่อนมา ปึ๊ดโอเค very good กูใส่ของเรียบร้อย แต่ผมนะ ไม่ถ้าไม่กดตรงนี้ก็กดย้ำๆสองรอบครับ แบบนั้นแหละ แค่นั้น ปลาบินมึงเข้ามาได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยผมขอคราฟลูกธนูมานิดหน่อย400 ลูก ลูกธนูดาว เอาลูกธนูไฟดีกว่า โอ้ปลาบินมึงมาอยู่ทำไมตรงนี้ อย่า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  โดนลูกธนูกูไป เอาจริงๆนะครับ ถ้าใครขี้เกียจมากๆก็ ไม่ต้องหาลูกธนูเหี้ยวอะไรหรอก เอาแล้วมืดแล้วกู ถือดาวเนี่ยมันจะทำให้มันส่องแสงขึ้นไหม ไหนถือดาว มันไม่ช่วยส่องแสงเหี้ยวอะไรเลยเนี่ย โอ้โห แย่แล้ว มืดซะแล้ว เฮ้ยแร่แพลตินัม เก็บมาครับ เราจะเล่นเป็นสายธนูแม่งยันจบเกมเลย กล่องครับกล่อง มันมีอะไรที่ทำให้เราขี้เกียจครับได้บ้างไหม อย่างเช่น ไอ้เครื่องทอผ้านะ อันดับแรกคือเปิดกล่องดูก่อนถ้ามันมีเหี้ยวอะไรในกล่อง อุ้ย เครื่องวาร์ปแล้วก็ไม่ใช่สายปืน ระเบิดโอเคได้เก็บระเบิดมาเราจะได้มี NPC ระเบิด แท่ง Anvil ฟรีกูไม่ต้อง craft Anvil แล้ว สบาย สบายฮะ สบาย เนี่ยไม้ค้อนก็ถือหน่อยเนี่ย Anvil ฟรี โอ้โห กูไม่ต้อง craft เองและไม่ต้อง craft เองให้ลำบาก อัญมณีเนี่ยเป็น ออมิทริกใช่ไหม ไม่ใช่ มันคือ amethyst เอาแล้วกูกินยา โอ้โห มือมันก็เป็นซะอย่างนี้ครับ แม่งเพ้อกดตลอด กูลืมเก็บนะเนี่ย ขอกล่องด้วยฮะ กูมันก็แค่คนโลภคนหนึ่ง โอ้ shit อดิโกวกิง no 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 เดี๋ยวมันกระแตกอะหัวโนไหล โอ้ หัวบโนก็แตกหัวบ่แตกก็โน อาจจะได้ยินเสียงผมกดโทรศัพท์ด้วยนะ เพราะว่าเล็บผมมันไปโดนฮะ เนี่ยเล็บนิ้วโป้งกูยาวเลยเหรอเนี่ย ปกติคนเขาเล่นโทรศัพท์โดยใช้นิ้วไหนมากที่สุดครับ ผมมั่นใจเลยว่าต้องใช้นิ้วโป้งแน่ๆเพราะผมก็ใช้มันโคตรบ่อยเลย ผมจะเป็นนักตกปลาและตอนนี้ เดี๋ยวผมจะไปตักน้ำมาแล้วก็สร้างที่ตกปลาแบบ ไม่ใช่ชั่ว อะไรเนี่ยกูจะชั่วคราวไปถึงไหนวะเนี่ย ไม่ใช่แบบชั่วคราว แต่เป็นชั่วนาน แบบฟาร์มถาวรนะเป็นฟาร์มแบบ ให้เราอยู่สบายๆ ช่วงต้นเกมเราจะได้ตกปลาหาของดีๆ แร่อะไรอะ ไม่ใช่ต้องไม่ต้องถามหรอกกูรู้อยู่แล้ว ใครรู้คอมเมนต์ พี่ก็ลอง Google ดูสิฮะพี่ พอดีไปดูชีวาสมาเยอะ ก็เลยเป็นประมาณนี้ สภาพคนดู นี่มึงเล่นเชี่ยอะไรเนี่ย แร่อะไรครับ Mountain ore เหรอ หรือว่าอะไร มันชื่ออะไรเนี่ย ไทเทเนียมมันก็ไม่ใช่ มันคือแร่อะไรครับ กูอยากรู้จริงๆ เอ้ย ไม่รู้ ให้ถามอะไรครับ พี่ก็ลอง Google ดูสิครับพี่ ได้ ถ้างั้นได้ โอเค กู Google แล้วกูจะออกเลยนะ เนี่ย เซฟ กูออกเลย โอเคครับ คลิปนี้ผมขอไป Google แป๊บ Google อ้าว กูออฟไลน์ ลืมเปิดเน็ตฮะ โอ้ กูยังอยู่หน้า Terraria อยู่เลย โอเคครับ เราพิมพ์ไปว่า แปลภาษานี่แหละ แค่นี้ โอ้ เสียงรบกวนไม่เยอะยิบหายเลย โอเค ชื่อแรกมันชื่อว่า พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษฮะ TUNGSTEN ทังสแตน โอเค กูรู้แล้วแร่ทังสแตน ทังสแตนให้หมด ทังสเตน เดี๋ยว ให้มันอ่านภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยหน่อยสิ ทังสเตน คัดลอกฮะ อ่านให้ฟังหน่อย
Tungsten.
อะไรนะ กูไม่ได้ยิน
Tungsten.
โอ้โห เสียงแม่งโคตรชัดเลย <laughs> ไม่ได้ยินก็บ้าเลยแบบนี้ ถ้าคนดูน่ะมันจะได้ยินชัด แต่ผมน่ะ เปิดเสียงเบาไงไม่ได้ยินชัด และถ้าเป็นภาษาไทยล่ะ
ทังสเต
ทางสแต
น
น ทางสเตนบ่ โอเค แล้วถ้าพิมพ์ภาษาอังกฤษแบบภาษา โอ้ มึงเป็นเฮลอะไรเนี่ย กูไปกดผิดยังไง เนี่ย พิมพ์ภาษาอังกฤษแบบเป็นภาษาไทย
ทังสเตน
ทางสเตน โอเค กูรู้ละแร่นั่นมันชื่อว่าแร่ทังสเตน ทังสเตนไม่ใช่ทังสแตน โอเค นี่ก็เป็นช่อง YouTube ที่ผมดูนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็เตือนมาเองนั่นแหละ เพราะผมเปิดเน็ตไง เล่นมานานๆ แล้วเปิดเน็ตทีมันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้แหละครับ แล้วกูพูดเร็วไปไหนเนี่ย เอาละครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบกันเพียงเท่านี้ครับ จบไปเลย เย่ bye อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันนะครับนะ จบไปเลย เย่ bye